รู้ไหมว่านายทำอะไรไป
ช่วยชีวิตไง
ชีวิตปีศาจ เพื่ออะไร อีกเดี๋ยวมันก็ตายไปพร้อมกับชาวบาดาลอยู่ดี
รับ เราต้องไปทำลายดาบมาเร็ว เมื่อกี้แจ่มมากขอบใจฝึกตั้งนาน
เฮ้ยปล่อยนะ ปล่อยสิ
มันไม่ได้ผลเลย ฉันว่าทางเข้าด้านนอกคงไม่มีระบบ restart 4-2 นะ
แค่เด็กๆ อีซี่